แต่ว่างานของแฮมสเตอร์ไม่เสียเปล่าค่ะเท้าน้อยๆนี้จะช่วยพารถวิ่งเข้าไปที่หนึ่งในการนับถอยหลังของเรานะคะ เยี่ยมมากจริงๆ
優勝者はハムスターパワーカー。
มันทำงานแบบนี้ค่ะแฮมสเตอร์วิ่งไปรอบๆในล้อหมุนใช่ไหมคะ นั่นจะทำให้เกิดพลังไฟฟ้า ซึ่งขยายมาใช้กับมอเตอร์ เวลาที่มิเตอร์นี้เป็นสีฟ้ามันก็พร้อมวิ่งค่ะ แต่อย่ากังวลไปเลยค่ะแฮมสเตอร์มีความสุขดีค่ะ เจ้าพวกนี้อยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกและอาหารมากมาย ขณะที่ช่วยปกป้องสภาพแวดล้อมด้วย แฮมสเตอร์ปลอดภัยดี เพราะมอเตอร์เป็นไฟฟ้าที่มีโอโซน
ชาวญี่ปุ่นเคารพสัตว์เลี้ยงมากครับ และเพื่อให้ปลอดภัย พวกเขาจะไม่ทำหมัน ของที่ดีต่อสภาพแวดล้อม มันเกิดจากความคิดของเด็ก
แล้วรถแฮมสเตอร์นี้จะออกขายไหม อาจจะเป็นรถกอล์ฟก็ได้นะคะ เพราะว่ามันวิ่งได้เร็วประมาณหนึ่ง จนกว่าจะถึงตอนนั้น รถพลังหมุนนี้จะยังคงเป็น